อ่ะนะฮะวันนี้เดี๋ยว มันมีประเด็นดราม่านะครับ เรื่องการใช้ ที่ทุบกระจกนะฮะ ในรถบัสนี่ตัวนี้นะ ผมทำคลิปไป ในคลิปเรียวนะฮะก็คนดูเกือบ2 ล้านนะฮะ ว่า หลายอย่างนะฮะเขาก็ ใช้ผิดประเภท ใช้ไม่ถูกนะฮะ มันจะมี2ด้านเขาว่า เดี๋ยวไปดู ข้างล่างให้มันสว่างสว่างก่อน มี2ด้านแบบไหน เดี๋ยวไปลองไปทุบด้วยครับ โอ้ ลมคันนี้ไม่รั่วเลยเปิดยากปิดยาก เดี๋ยวไปจะลอง กับ รถบัส แล้วก็กระจกรถบัสแล้วก็กระจกรถกระบะนะฮะ ที่ทุบมันก็ติดไว้นะฮะ เขาว่านี่ กระจกรถบัสพวกนี้มันทุบแล้วมันเป็นเศษ มันไม่ได้เป็นเม็ดข้าวโพดนะ ฮะ แล้ว พวกนี้ เนี่ยมันจะเป็นเม็ด พวกนี้มันจะเป็นรุ่นเก่ามันจะเป็นชั้นเดียว เนี่ย ที่ทุบออกมาเนี่ย แต่มันจะมี2ชั้นอยู่ กระจก เอ้ยมีประตูฉุกเฉินบ่ ได้ตัดเอาไว้บ่ มันจะกรีดยังไงเนี่ยมันก็มี2ด้านมันก็เหมือนกัน เนี่ย อันนี้เข้าใจอยู่อันตัวเนี่ยมันเอาไว้กรีดไอ้เข็มขัดนะฮะ มันจะกรีดยังไง มันแตกมันก็จะแตกอย่างนี้นะกระจกรถบัส อันนี้มันจะเป็นชั้นเดียวนะฮะชั้นเดียว ชั้นเดียว ถ้ามันเป็น นี่2ชั้นนี่มันจะเป็นแตกอย่างนี้นะฮะนี่2ชั้นป่ะนี่ อันนี้ก็ชั้นเดียว นะฮะ มันจะแตกเป็นอย่างนี้ มันจะบาดเลยอันนี้จะเป็น2ชั้นนี่ฮะ มันจะติดฟิล์ม นี่ลักษณะนี้จะเป็น2ชั้นนี่ฮะ มันจะแตกอย่างนี้เลย นะ นี่ชั้นเดียว เฮ้ยไม่ใช่กระจก นี่พลาสติก เดี๋ยวผมหา กระจกพวก มันเป็นประตูฉุกเฉินมีไหม เขาได้ตัดประตูฉุกเฉินไว้ปะ อันนี้ไม่มี อันนี้จะเป็นกระจกพวกรถ แคนเตอร์ ไม่มี มันทุบไม่ได้นะมันยังไม่ได้ตัดขนาด รถ อ๋อ เขาว่าให้กรีดก่อนผมก็งงอยู่กรีดแล้วก็ทุบ โอ้ยอันนี้ก็ทุบหมดแล้ว เดินไปดู เดี๋ยวไปทุบรถ กระบะดูนะฮะ รถพวก เดี๋ยวนี้น่ะข้างหน้านะมันจะเป็นกระจกแบบ ไม่ใช่เม็ดข้าวโพดแล้วนะมันมีอยู่ฟอนเทีย นะฮะมันจะเป็นกระจกเม็ดข้าวโพด นี่แต่เดี๋ยวนี้ข้างหน้านะมันไม่ใช่กระจก นิรภัยนะมันจะเป็นข้างหลังมันจะเป็นเม็ดข้าวโพดเนี่ยพวกนี้ นี่เม็ดข้าวโพดนี่ พอมันแตกปุ๊บมันก็จะเป็นเม็ดข้าวโพดเลยนี่กระจกพวกนี้มันจะเป็นเม็ดข้าวโพดเลยเดี๋ยวลองดู นะฮะจะเป็นเม็ดข้าวโพด แต่ข้างหน้านี่มัน เขาไม่ได้ทำเป็นเม็ดข้าวโพดนะมันเป็นสองชั้นนะพวกนี้นี่ฮะ มันจะกรีดยังไงมันก็คล้ายๆรถของรถบัสนะตัวนี้ จะกรีดยังไง กรีดก็เหมือนเดิมนะมันไม่เข้าหรอกนี่สองข้างนะฮะ ไม่เข้า นะนี่พวกนี้จะเป็นกระจก นิรภัย ข้างๆนี่เวลารถตกน้ำตกอะไรเขาก็ให้ทุบตรงนี้นะฮะ ทุบตรงข้างหลังก็ได้หรือว่าประตู นะฮะ เนี่ยพวกนี้ โอ้ นี่ อันนี้มันติดฟิล์ม จะออกยากหน่อย นี่ ข้างหลัง ไม่มีกระจกรถบัสให้ทุบเลย เขาน่าจะไปทิ้งหมดแล้วนะเอาผมว่ามันก็มีอันเดียวนี่แหละนะแต่มันจะคมหน่อยตรงนี้นะเป็นคมๆเนี่ย นี่เราจะมาทุบข้างหน้าตัวนี้ดู กระจกไอ้เนี่ยเขาไม่ใช่กระจกนิรภัยเนี่ยคือ เวลามันโดนหินโดนอะไรมันแตกแล้วมันสะเก็ดพวกนี้มันจะไปโดน คนขับนะฮะเขาก็เลยไม่ได้ทำนะตัวนี้ นี่ตัวนี้รุ่นเก่า เป็นไง แตกยาวเลย นี่ถ้าลักษณะนี้รุ่นเก่าเนี่ยมันจะเวลามันแตกปุ๊บมันจะ เป็นเม็ดข้าวโพดใส่ โดนคนอ่ะเขาก็เลยไม่ทำนะ แต่ผมอยากทุบ กระจก รถบัส ให้ดูนะฮะ รถเล็กนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่รถบัสนี่ นะมันจะ มันจะ เขาเรียกอะไรล่ะ มันจะทุบยากหน่อยนะฮะเพราะว่ามันเป็นกระจกสองชั้นหนา นะฮะถ้าใส่เม็ดข้าวโพดเนี่ยตกหลุมตกอะไรแตกเลยนะ พวกนี้ <coughs> โอ้มีอยู่ แต่ไว้ขายกระจกตัวนั้น อ๋อ ไม่มีหรือเปล่า กระจกนิรภัยผมอยากลองดูกระจกนิรภัยว่ามันเป็นกระจกแบบไหน นะฮะ ว่าใช้ตัวนี้แล้วมันจะติดเป็นเม็ดข้าวโพดไหม เขาบอกว่าใช้ผิดประเภท มามันก็ทุบ เหมือนกันนะสองอัน ไม่มี ข้างหลังนี่ก็เป็นใน ของรถ กระบะ รถ6 ล้อ10 ล้อ ไม่มีรถกระจก รถบัสไม่มี ลองคอมเมนต์มานะฮะ ว่าเขาใช้ยังไงมันก็ใช้ทุบแบบนี้แหละ นะแต่มัน ถ้ากระจกรถบัสมันจะ กระจกรถบัสมี วางไว้ใส่ไหนวะ นะ ทุบออกไปแล้วปะ เนี่ย มันก็จะแตกเป็นลักษณะนี้แหละนี่รถบัส อันนี้มันบางเนี่ยชั้นเดียว แต่ถ้าเป็น พวกนั้นมันจะเป็นสองชั้นมันจะมีฟิล์มข้างนี่สองชั้นพวกนี้ เนี่ยพวกนี้สองชั้นหมดละ มันไม่มีกระจกแตกนะ จะทุบให้ดู นี่ก็เผื่อขายเป็นคัน ก็เลยไม่อยากทุบฮะ เดี๋ยวมันมีข้างหลังไหม โอ้ อันนี้ทุบไม่ได้เลยนะ นี่ไม่เกี่ยวกัน มันไม่มีประตูฉุกเฉินนะพวกนี้ ไม่ใช่รถแบบพวก รถแอร์ ถ้ารถแอร์มันจะเป็นประตูฉุกเฉินอยู่ นี่มีประตูฉุกเฉินอยู่นะฮะ อันนี้มีแต่รถพัดลม ถ้าเป็นตัวประตู ฉุกเฉินมันจะมีอยู่ แต่ประตูฉุกเฉินมันก็เป็นตัวเปิดได้นะ มันเพราะว่ามันไม่มีลมแล้วมันตัวนั้นมันจะเป็นแบบ ทุบข้างในมันจะมีวงกลม ทุบข้างในแล้ว ก็ดึงออกมามันก็เปิดประตูได้นะฮะไม่ต้องไปทุบกระจก เอาลองคอมเมนต์มานะฮะ อันนี้ เขาใช้แบบไหน เห็นเขาถามมานะคอมเมนต์มาใน เรียวนะฮะในเรียวในคลิปเรียวนะฮะคนดู2 ล้านนะมั้ง เขาว่าให้กรีดมันกรีดไม่ได้หรอกผมว่านะอันนี้มันไม่มีที่กรีด นะด้านสองด้านนี้มันก็เหมือนกันนะฮะ อ่ะก็ต้องใช้แรงหน่อยนะฮะถ้าเป็นรถบัสโอ้รถอะไรเนาะ